คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ดู langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ ไปดู กันส์กันเลย พัฒนาศักยภาพกันส์ในประตูแห่งโชคชะตา นี่นะครับ เข้าไปดูกันเลย ด่านที่สามที่ติดค้างไว้จากคราวที่แล้วนะครับ นี่ครับรอดรอดชีวิตต้องรอดชีวิตอยู่เป็นเวลาห้า turn หมายความว่าเราจะต้องยื้ออยู่ให้ได้ห้า turn โดยที่ทัพเราต้องไม่เพลี่ยงพล้ำนี่ฮะ ถือว่าคราวที่แล้วแอดถึงไม่กล้าทำต่อเพราะกลัวเวลามันจะยาว พอมันจะยืดได้ห้า turn เรา skip ไปเลยนะครับ มีเพื่อนมาช่วยหนึ่งหน่วยคือเป็นเรดินมาช่วยนะครับ เป็นเรดินดินมาช่วยแล้วมีกันแล้วก็มีเพื่อนเรามาคนหนึ่ง อัศวินบุกปะทะแอนดิโอนนะครับแอนดิโอนช่วยคนหนึ่ง ก็คงต้องลุยนะฮะต้องคงต้องลุยแล้วล่ะ ลองซิว่าจะยืนอยู่ได้ไหมห้า turn โจมตีเลย ทดลองดูซิว่าแอดจะขอใช้ auto เนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ลองดูนะครับ ลองยืนอยู่ให้ได้ห้า turn
山林の怒りを。
ตัวละครเราห้าม ห้าม dead เลยแม้แต่คนเดียว
勝負をつける時が来たな。
โยกแล้วทุบนี่ฮะ
正面突
ปั๊บ ปังเห็นไหมครับโอ้โหอย่างกับค้อนของเทพเจ้าทอสายฟ้าเลย อ้าว
帝国に逆らう者は必ず撃つ。
แยกกันทำไมอะเนี่ย เฮ้ย รวมกันตายหมู่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรวมกันตายหมู่แยกกันอยู่ตายทีละคนเอาแล้ว เอาแล้วนั่นไงนั่นไง เออเฮ้อแพ้เลย นะแพ้เลยนะครับขอถอยหลังก่อนครับ ถอยหลังเลยต้องใช้ manual นะครับใช้ manual ไม่ใช่ manual ครับ auto ไม่ได้แล้วละครับอ่ะ manual ก็ จัดเลย เอานี่ครับเอากันไปจัดเลยกันพลัง เข้ามาใน ใน map สงครามนี่เหลือ สามพันเจ็ดร้อย ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ นะ เอ่อ เอาไปยันไว้ก่อน
お前の指示に従おう。
อ่ะ มิตรเราเนี่ยแก พลังแกค่อนข้างจะอ่อน ก็เลย ต้องให้อยู่อย่างนั้นนะครับให้อยู่อย่างเงี้ยรอก่อน เนี่ยให้กันกับเรดินเนี่ยปกป้อง ไม่งั้น ต้องยืนให้ได้ห้า turn ด้วย ต้องผ่านห้า turn เฮ้ย มาใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วต้องเอา เอามิตรเราหนีเฮ้ยข้าศึกมีเติมมาเรื่อยๆเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับงานนี้
お前の指示に従おう。
เอาเธอหนีไปก่อนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งครับต้องเอาเรดินเรดินมาอัดแถบนี้ก่อนดีกว่า นี่ เอาเรดินมาอัดไว้ก่อนนะครับยังไงเอาเรดินมาปะทะไว้ก่อน รอให้ทีมแดงเนี่ย มาไล่ตีเรดินก่อนสำหรับ
押してまいる。
กันก็ก็จะต้องเล่นตรงนี้ก่อนแหละ กันก็จัดการพวกนี้ก่อนเลย ต้องยืนให้ได้ห้า turn เนี่ยว่าทีมแดงเขาตายแล้วเขามีเติมมาเรื่อยๆ
帝国にあだなす者は粛清する。
ของใครพลังลดบ้างเนี่ย ของใครพลังลดบ้างเนี่ยกันลดไหมอ่ะ กันก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลย เรดินน่ะ เรดินก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับเพราะนั้นยังไม่มีใครลด
お前の指示に従おう。
เอาแล้วจะหนีไปไหนดีเนี่ย จะหนีรอดไหมเนี่ย จะหนีรอดไหม อ้าวลองอยู่รอตรงนี้ อ่ะลองดูนะครับ เอาละเรดินปะทะไว้ เอากันปะทะไว้ เอาละครับ ลุยกันกันละเอาละนี้ แสดงว่าเข้าแผนเราละ เราเอากันไปล่อไว้ชุดหนึ่ง ก็เอาเรดินไปล่อไว้ชุดหนึ่งดูที่ว่า จะล่อทีมแดงให้อยู่กับสองหน่วยนี้ได้ไหม โดยไม่ไปจัดการอาริโอเมื่อกี้เนี้ย อาริโอเพื่อนเราเนี่ยเอ้ยมาอีกชุดหนึ่งแล้วตาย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 
押してまいる。
จะไหวไหมเนี่ยกันจะดันไหวไหม เอาแล้วครับ เดดินต้องเอ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดดินต้องจัดการตัวนี้ก่อน เอาแล้วครับ เอาละ นี่
押してまいる。
กันต้องมาปกป้องแล้วครับกันต้องมาปกป้องแล้ว ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้ กันต้องจัดการเฮ้ยไม่ได้เปิดช่องไม่ได้กัน กันเปิดช่องไม่ได้เอาเลย นี่ เอ้าเฮ้ยตายดันเปิดช่องจนได้เออเฮ้อ
終わらせる。
กันพลาดแล้ว
お前の指示に従おう。
พลาดแล้วพลาดแล้ว กันพลาดแล้วนะครับ กันพลาดแล้วทำไงอะเนี่ย กันพลาดแล้วนะครับไม่ได้เลย ใช้ skill อะไรก็ไม่ถึงเลย กันพลาดแล้ว รอเถอะเธอ อ้าวรอ โอ้โห อุตส่าห์เปิดทางเรดินอุตส่าห์เปิดทางให้ กันดันกระโดดมานี่ อย่างนี้เพื่อนจะรอดไหมเนี่ย เนี่ย นี่ถ้าต่อเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ สงสัยเวลาจะไม่ทันแน่เลยดูต้องต้องยาวอ่ะ เดี๋ยวก็มาอีกชุดหนึ่งยังไง ฟึบฟึบมาอีก โอ้โห ถึงห้ายังเนี่ย ถึงห้ายัง เฮ้ย ถึงห้าแล้วเหรอ เฮ้ย ถึงห้าแล้วเหรอ มีใครมาช่วย แอนดิโอ อ๋อ แอนดิโอก็คุยกับผู้มาช่วยเรา ใครมาช่วยอ่ะ
次は誰だ。
เฮ้ย ใครมาช่วยมา ใครมาช่วย ไอโซนเดย์มาช่วยเหรอ เอาละ ถ้างั้นกันกลับมาลุยตัวนี้
押してまいる。
นี่กลับมาลุยตัวนี้ แล้วก็ เอา เดดิน บุกขึ้นไปล่อเหยื่อ
帝国にあだなす者は粛清する。
นี่หลบอยู่นี่ก่อนเธอ
許しはせん。
มิดเรามาแล้ว เฮ้ย มิดเรานี่เราควบคุมเองไม่ได้เพราะเขาเดินอยู่ เขาเดินเองนะครับ เขาเดินเอง พลังสองพันหนึ่งเท่านั้นเองตาย มาหาเรื่องซะแล้ว มาหาเรื่องให้เราไม่ผ่านเกณฑ์ เพราะว่าทีมเราต้องไม่ตาย เล่นเรดินเลยนั่น เข้าแผน เข้าแผน เข้าทางเราเลย โอเค เธอที่ห้าแล้ว เอาละครับ ยืนอยู่ให้ได้เทิร์นนี้นะครับ โดยที่ตัวละครเรา เอ้ย มีมาช่วยอีกคนนึง เอาละ
押してまいる。
แต่ว่าไอ้ที่มาช่วยคนนึงเนี่ย จะมาช่วยหรือมาเพิ่มภาระเนี่ย น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าจะมาช่วยหรือมาเพิ่มภาระ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะ การจัดการได้ไหมเนี่ย
次は誰だ。
การจัดการไม่ได้นะครับ เอาแล้ว การจัดการมันไม่ได้
行くぜ。
เลดิน เลดินจะไปจัดการตัวไหนดีเนี่ย ตัดสินใจยากซะแล้ว เลดินมาปกป้องเพื่อนตรงนี้ก่อน ไอ้ที่มาช่วยสองคนเนี่ย มาช่วยที่มาเพิ่มภาระให้เนี่ย มาเพิ่มภาระให้
次は誰だ。
ทีนี้ไอ้ตัวนี้
帝国にあだなす者は粛清する。
ต้องหลบแล้วนะครับ ต้องหลบแล้ว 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 แล้วก็มาเพิ่มพลังให้ใครดี เพิ่มให้นี่แล้วกัน ยืนยัน
無駄なあがきだ。
ปั๊บ เอาละ
押してまいる。
เฮ้ย ตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ หมายความว่าอะไรเอ่ย ช่วยเหรอ เออสงสัยเหมือนกันไม่เข้าใจว่านี่คืออะไร
お前の指示に従おう。
เอ๊ะ เออมันคืออะไร อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือพื้นหญ้า ตรงนี้ตัวเรนนี้ก็คือพื้นหญ้ามีค่า มีค่าอัตราป้องกันให้เราแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือทางราบนะครับพื้นที่เปิดโล่งไม่มีอะไรป้องกันเราได้เลยความป้องกันป้องกันจากภูมิประเทศเป็นศูนย์นะครับทีนี้ทำไงต่อไป ต่อไปก็คือ
お前の指示に従おう。
ก็คือ เอ็น ดี โอ ใช่ไหม เอ็น ดี โอ หนึ่งพันเก้า เอ็น ดี โอ ไม่ต้องไปแล้วเธอ แอล ดี โอ หลบไปก่อน
許しはせん。
อ่า
ほら見て。
เอาแล้วเอาแล้ว turn นี้ต้องอยู่ให้ได้ turn ที่ห้าแล้ว เรดินล็อกไว้ล็อกเป้าเป้าไว้ เออไปเล่นงานกันเข้าทางเข้าทางเรียบร้อย เข้าทางเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ไปเล่นงานกันอ้าว ยิงกันไม่ลงนะครับเพราะเราพัฒนากันไป สี่พัน กว่าแล้วนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นน่ากลัวจะเป็นประตูมิติที่ส่งให้พวกทีมแดงมันมาโผล่นะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ผ่านผ่าน turn ที่ห้าแล้วโอเคนะครับนี่ยืนอยู่ได้ห้า turn แล้ว เอาละ skip มีช่องให้ skip ไหมอ่ะ แหมมีฉาก ending นี่ skip ไปแล้ว นะครับ นี่ครับชนะแล้วต้องยืนให้ได้ห้า turn คิดแล้วอย่างที่ประเมินไว้ทีแรกก็คือไม่สามารถใช้ auto ได้ต้องใช้ manual เท่านั้นนะครับ เนี่ยผ่านสองเงื่อนไข นี่ โอเค เอาละอันนี้คือด่านที่สามในการพัฒนาศักยภาพของกันส์ใน ประตูแห่งโชคชะตานะครับ เราไปดูด่านที่สี่กันเลย ด่านที่สี่เนี่ยความยากสี่สิบนะครับเนื้อเรื่องคือสหายหรือ อ่าหน้าที่ กันจะเลือกอะไรเพื่อนกับหน้าที่เอาชนะทุกศัตรูเอาละครับเพื่อนกับหน้าที่เอาไงดี ฝ่าด่านภายในสี่ turn ผ่านด่านฝ่าด่านภายในสี่ turn ก็คือผ่านเอาชนะนะฮะการเอาชนะเฟรีน่า อาจจะต้องเป็น manual อีกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่ามีข้อแม้ว่าการต้องเอาชนะเฟรีน่า เอ่อแล้วจะต้องชนะภายในสี่ turn เอาละครับ เพื่อนที่มาช่วยก็คือเรดินเหมือนเดิม เรดินเหมือนเดิม ก็คงจะเอาเรดินนี่แหละฮะเพราะเรดินเนี่ยเป็น big boss ของ ทีมของเราอยู่แล้ว ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้ big boss เป็นเออ เรดินเป็น big boss อยู่แล้วฮะ ฮะเชอเก่งสุด เอาละครับ เอาเอาเรดินลุยก่อนดีกว่าโอ้เรดินไปไม่ไกลเลย เรดินไปล่อเป้า
次は誰だ？
เฟรีน่าคือใครเฟรีน่าอยู่ไหน อันนี้คือ ฮาบี้พญานาคราชนะครับ เอาละเฟรีน่าเราเจอตัวเธอละ นี่ครับเราเจอเฟรีน่าแล้วอยู่นี่ กันจะต้องลุยเข้ามาหาเฟรีน่า ลุยเลยดีกว่าไหมเนี่ย นี่กันลุยเลย นี่เลยป๊าบป๊าบ เอาละ
の人たち
เอาละโชว์โชว์นี่การลุยทีเดียวชนะเลยนี่ชนะเฟรีน่าไปเลย
終わらせる。
เอาละครับจัดการเฟรีน่าได้แล้วทีนี้ที่เหลือก็คือต้องจัดการให้หมด ภายในสี่ turn ดีนะที่เราพัฒนา ศักยภาพพื้นฐานของกันไปได้ สี่พัน กว่า ไม่งั้นแย่เลย มาเล่นงานเรดินก็ ผิดคนแล้วผิดคนแล้วเธอ ผิดคนแล้วเธอ กันอยู่ได้สบายเอาละถึงรอบเราหรือยัง
次は誰だ？
ถึงรอบเราหรือยังถึงรอบเราแล้วใช่ไหม
よし。
อ่ะเรดินไปจัดการตัวนี้ก่อนเลย ปั๊บหมุนเดียว ส่วนที่เหลืออีกสามให้กันจัดการ
次は誰だ？
กันจัดการตัวที่อยู่ตรงหน้าก่อนเลยนี่ เรียบร้อย เหลืออีกสองหน่วยนะครับเหลืออีกสองหน่วย เหลืออีกสองหน่วย เอาละครับมา มาเล่นงานกันเสร็จแล้วตัวเองก็ต้องแพ้ภัยตัวเอง เช่นเดียวกันกับทีมสุดท้ายของทีมแดงก็แพ้ภัยตัวเองหมดเรียบร้อยชนะใสนะครับ ชนะใสทั้งกันทั้งเรดินพลังแทบไม่ยุบนะแทบไม่ยุบเลยไม่กระดิกเท่าไหร่เลยนะครับโอเคอยู่นะครับด่านนี้ถือว่าง่าย นะ ก็ผ่านเงื่อนไขที่หนึ่งฝ่าด่านในสี่ turn เงื่อนไขที่สองเอาชนะเฟรีน่าได้โอเค นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับสองด่านในประตูแห่งโชคชะตาสำหรับการพัฒนาศักยภาพของกัน ให้ถึงขีดสุด นะฮะเหลืออีกด่านเดียวด่านสุดท้ายไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ